นี่เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรล้วนๆเขาบอกว่าไม่มีสารเคมีปนเปื้อน เพราะเมื่อทุกท่านใช้แล้วผมจะหยุดงอกถาวร โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยรับรองเลยนะ ที่สำคัญยังการันตีจากการวิจัยเนี่ยสมุนไพรไทย จากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกด้วยสำหรับ Moisture Hair Tonic Spa ที่เห็นนี้ใน1ขวดเนี่ยเขาบอกเลยนะคะ
ค่ะ
มีส่วนผสมของสมุนไพรมากมาย แต่ที่โดดเด่นที่สุดและก็ปลูกยากก็คือว่าน108ใช้เวลาในการปลูกนานถึง 5 ปี ก่อนจะนำมาเป็นส่วนผสมที่วิเศษอยากให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงนะคนที่ใช้ว่าเป็นยังไงแต่ละคนค่ะ
โห ค่ะ
สาวขึ้น
ไม่ฮะไม่ได้ย้อมมาเกือบ20 ปีแล้วครับ
เอาทำไมล่ะคะ
ก็คิดว่าย้อมแล้วมันก็ขึ้นมาก็งอกอีก
โอ้ ย้อมแต่เราก็ไม่เคยสมหวัง
แล้ว มันก็เซ็งระเบิดแล้วก็ไม่อยากจะย้อมอีกแล้ว
โอ้เหรอคะ
นะ ครับผม
แล้ววันนี้นึกยังไงเนี่ยมานั่งเนี่ย
ก็พอดีได้ข่าวว่ามีงานที่ของพดุงนี่ก็เลยแวะเข้ามาเจอจ้าเอ๋เลยครับ
ค่ะ จ้าเอ๋สมุนไพรกันหยุดงอก
ครับ ครับ
มั่นใจขนาดไหนเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพอเมื่อใส่ลงไปแล้วรู้สึกว่า
โอ้
เบาหัวขึ้น
เบาหัวด้วยแต่พี่เปลี่ยนสีเลยนะ
เลยครับเป็นไงครับจาก70เป็นเหลือสัก50
40เลยเนี่ยคุณพี่ดูเนี่ยพี่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โห ครับ ครับผม
แล้วมีความมั่นใจออกไปมั่นใจคนที่ท่านจะจำได้
โอ้วันนี้จะเข้าวังด้วย
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห ก็ถือโอกาสเป็นโชคดี 2 ชั้น3 ชั้นโอ้สุดยอด
ถือว่าเป็น โชคดี แม่ตลอดสิ